สวัสดีค่ะ ดิฉัน นสทหญิง นิติพร วิศวเมธี นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สอง จากวิทยาลัยเทคนิคระนอง วันนี้จะมาพูดเรื่องโครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากพฤติกรรมเก็บอาหารไว้ที่แก้มของลิง สู่โครงการในพระราชดำริแก้มลิง เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับคนกรุงเทพ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำท่วมหนักในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สาเหตุเพราะว่าพื้นที่ป่าลดลง ไม่มีพื้นที่ดูดซับน้ำจากภูเขา เมื่อน้ำมาถึงชุมชนเร็ว แต่กลับมีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำในเขตเมือง ทำให้น้ำระบายสู่ทะเลช้าลง แล้วก็มาเอ่อท่วมหนักสร้างความลำบากให้กับประชาชน และทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อน จึงมีพระราชดำริสร้างโครงการแก้มลิงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครั้งนั้นทรงมีกระแสพระราชดำรัสว่า ลิงโดยทั่วไป ถ้าเราส่งกล้วยให้กิน ลิงก็จะรีบปอกเปลือก เอาเข้าปากเคี้ยวๆ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่แก้ม จะกินกล้วยเข้าไปไว้ที่กระพุ้งแก้มได้เกือบทั้งหวี แล้วนำออกมาเคี้ยว และกลืนกินเข้าไปภายหลัง ทรงเปรียบให้เห็นภาพที่ชัดเจน เข้าใจง่าย พระองค์เปรียบให้กล้วยก็คือปริมาณน้ำ ส่วนแก้มลิงคือสถานที่เก็บกักน้ำในช่วงฝนตก หลักการอันพระปรีชาของพระองค์คือสร้างคลองพักน้ำไว้รองรับน้ำในเวลาฝนตก เมื่อน้ำทะเลลดต่ำลง จึงค่อยๆปล่อยน้ำให้ระบายลงสู่ทะเล นั่นคือน้ำก็จะไม่ไปท่วมบ้านเรือนและแหล่งชุมชน รวมถึงเขตเศรษฐกิจ และหากน้ำทะเลหนุนสูงกว่าพื้นที่ในแก้มลิง ก็จะปิดประตูระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับมาสร้างปัญหาได้ ปัจจุบันโครงการในพระราชดำริแก้มลิงมี สาม ขนาด ทั้งโครงการแก้มลิงที่กระจายรอบกรุงเทพ ทั้งทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานอกจากป้องกันน้ำท่วมได้แล้ว โครงการแก้มลิงยังช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง แล้วก็ช่วยบำบัดน้ำเสียอีกทางหนึ่งด้วย ความทุกข์ของปวงชนชาวไทยจากภัยน้ำท่วม ภัยแล้ง น้ำทะเลหนุน ถูกปัดเป่าไปด้วยพระเมตตา และพระปรีชาของพระองค์ท่าน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์